พิธีทำบุญอุทิศให้คนที่ตายไปจากการถูกทำแท้งหรือบุตรที่หลุดไปเพราะความไม่ตั้งใจ วัดแคเป็นวัดสำคัญทางประวัติศาสตร์ที่มีอายุ ห้าร้อยสิบแปด ปี ขุนแผนซึ่งเป็นผู้ที่เคยผ่าท้องดาโบคลี่ทำแท้งนั้นก็เป็นประวัติศาสตร์ของวัดแคอีกเรื่องหนึ่งที่วัดแคจึงมีพิธีทำบุญให้ดวงวิญญาณของเด็กทั่วราชอาณาจักรที่เคยถูกทำแท้งโดยมีกำหนดทำพิธีอันเป็นมงคลอย่างนี้มาสองปีสามวาระณวัดแคจังหวัดสุพรรณบุรีโดยพิธีอันเป็นมงคลนี้จะทำบุญที่เรียกว่าทักษิณานุประทานคือทำบุญให้ดวงวิญญาณของเด็กทั้งหลายที่ถูกทำแท้งโดยท่านที่เคยทำแท้งหรือท่านที่ไม่เคยทำแท้งแต่อยากทำบุญให้แก่วิญญาณเร่ร่อนจะได้ร่วมกันเขียนคำอธิษฐานเขียนคำขอขมานากรรมวจีกรรมมโนกรรมกายกรรมที่เคยล่วงเกินต่อวิญญาณคนตายที่ทำให้เกิดปาณาติบาตตลอดจนก่อให้เกิดการสูญเสียชีวิตไปก่อนวัยอันสมควรของเด็กเหล่านั้นเด็กเหล่านั้นไม่มีความผิดอะไรเลยเขาอาจจะถูกพ่อแม่ที่ไม่พร้อมที่จะมีลูกเช่นท่านที่อยู่ในวัยศึกษาเล่าเรียนแล้วบังเอิญเผลอท้องขึ้นมาเพราะไม่มีความรู้ในการระวังป้องกันหรือประมาทพลาดพลั้งในการร่วมประเวณีแล้วท้องขึ้นมาหรือบางคนนั้นถูกข่มขืนบางคนนั้นถูกญาติพี่น้องกระทำมิดีมิร้ายแล้วท้องขึ้นมาหรือ ท่านอยู่ในวัยอันสมควรที่จะมีลูกแต่ไม่พร้อมจะมีลูกเลยไปทำแท้งหรือร่างกายของแม่ไม่พร้อมทางแพทย์ให้ทำแท้งลูกนั้นให้หลุดไป หรือบางคนอุ้มท้องมาแล้วบังเอิญขึ้นเครื่องบินลูกหลุดไปท่านให้เงินเพื่อนไปทำแท้งหรือแนะนำให้เพื่อนไปทำแท้งในที่ที่ท่านรู้จะเป็นมุมใดก็ตามทีในชาตินี้ก็ตามทีในชาติที่แล้วก็ตามทีชีวิตมักจะมีเคราะห์มีภัยทำอะไรก็ไม่เจริญรุ่งเรืองจะดีจะดีก็มีอุปสรรคมีปัญหาจึงเกิดความทุกข์ใจเกิดความไม่สบายใจทางวัดแคจึงน้อมนำสิ่งที่เป็นมงคลนี้มาคลายทุกข์ในใจโดยทำบุญให้เขาเสียทางวัดแคได้ทำพิธีเททองหล่อองค์กุมารทองคำซึ่งเป็นกุมารทองเมื่อครั้งขุนแผนเคยสร้างเอาไว้เป็นรูปลักษณะเด็กอยู่ในลักษณะเป็นรูปเคารพที่จะสร้างขึ้นมาให้คนได้ร่วมสร้างร่วมเททองจะมีนิมิตหมายว่าให้วิญญาณเด็กทั้งหลายที่ตายไปก่อนวัยสมควรทั่วราชอาณาจักรเป็นร้อยเป็นพันปีหลายร้อยปีที่ผ่านมาแล้ววิญญาณยังเร่ร่อนอยู่ไม่มีที่เกิดได้มาสิงสถิตอยู่แล้วเมื่อถึงที่ควรอันจะเกิดเวลาอันควรจะเกิดเราก็จะได้ทำบุญให้เขาได้อโหสิกรรมเพราะเด็กเหล่านี้อาจจะมีความอาฆาตแค้นที่ตัวเองเป็นวิญญาณทั้งที่น่าจะเติบโตก็ทำการรบกวนแก่พ่อแม่หรือญาติพี่น้องหรือคนที่เกี่ยวข้องดังนั้นวัดแคจึงจัดสร้างรูปเคารพให้เขาสิงสถิตเขาจะได้ไม่ไปวนเวียนเร่ร่อนอยู่ในที่ต่างๆและเมื่อครบหนึ่งปีของกำหนดการทำบุญที่วัดแค ก็จะเป็นวาระที่เป็นมงคลที่ทางวัดแคก็จัดงานบุญคือทางวัดแคจะตั้งโลงศพอย่างนี้เอาไว้ที่วัดแคให้ท่านทั้งหลายได้มาเขียนคำขอขมานากรรมคือคำว่ากายกรรมสามวจีกรรมสี่มโนกรรมสามที่เคยร่วงเกินต่อเด็กทั้งหลายที่ได้ตายไปก่อนวัยสมควรทั้งชาติที่แล้วทั้งชาตินี้ทั้งที่เกี่ยวข้องโดยตั้งใจไม่ตั้งใจต่อหน้าและลับหลังขออโหสิกรรมให้กับข้าพเจ้าด้วยจงไปเกิดเสียเถิดข้าพเจ้าขออโหสิกรรมขอขมานากรรมแล้วก็ลงชื่อนะครับแล้วก็ทำบุญเอาไว้พอถึงเวลากำหนดในงานบุญนั้นซึ่งปีนี้นั้นวัดแคกำหนดในวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะครับกำหนดในวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนวันที่ แปด ที่ เก้า ที่ สิบ หรือวันที่ เก้า ที่ สิบ ก็จะมีการตั้งโลงศพ เอาไว้แล้วก็จะมีพระมาสวดมาติกาบังสุกุลเพราะฉะนั้นทุกคนก็จะมากันทั่วฟ้าเมืองไทยก็จะมาร่วมสวดพระอภิธรรมทุกวัน แล้วก็ทำพิธีขอขมานากรรมแล้วเอาโลงศพที่ได้ตั้งเอาไว้เอากระดาษที่คนเขียนขอขมานากรรมตลอดทั้งปีเพราะบางคนไม่กล้าไปในวันงานเพราะเกรงว่าเดี๋ยวจะหาว่าทำแท้งแต่ถ้าไม่ต้องกลัวหรอกครับเพราะว่าบางคนพ่อแม่ก็อาจมาทำให้เพราะฉะนั้นภาพพิธีในวันใหญ่งานบุญใหญ่คือในสองวันแรกวันที่แปดวันที่เก้าเดือนกันยายนปีนี้ก็จะตั้งโลงศพและสวดพระอภิธรรมพระสวดมาติกาบังสุกุลสวดพระอภิธรรมตลอดทั้งสองวันนั้นทำบุญกรวดน้ำทอดผ้าป่าสามัคคีหรือถวายพระไตรหรือทอดพระไตรถวายให้หรือทอดถวายสังฆทานเพื่อให้ดวงวิญญาณเหล่านั้นนะครับแล้วในงานวันที่มีพิธีใหญ่คือวันที่สิบเอ็ดก็จะมีการจุดเทียนส่องธรรมจะมีพระคุณเจ้ามาเทศให้รู้ถึงบาปบุญคุณโทษที่จะได้สำนึกให้เด็กสำนึกในบาปบุญคุณโทษให้รู้ว่าพ่อแม่ที่เคย ก่อกรรมทำเข็นทำแท้งไปนั้นไม่ได้ตั้งใจหรือก่อนวัยอันไม่สมควรหรืออะไรก็ตามทีทุกท่านก็จะได้ร่วมกันรู้ถึงบาปบุญคุณโทษที่เกิดจากการกระทำต่อหน้าโลงศพของดวงวิญญาณเด็กทั้งหลายที่ได้อัญเชิญมา เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายที่ไปร่วมงานก็มากมายบางคนก็ไม่เกี่ยวข้องเลยบางคนลูกเด็กเล็กแดงก็ไปก็ถือว่าทำบุญให้คนตายจะได้บุญมีบุญบารมีคนบางคนก็จะได้มาเกิดเสียทีหรือท่านได้ทำบุญให้กับเด็กที่ได้ตายไปเพราะเขาวิญญาณเล่ร่อนบุญกุศลก็ทำให้มีบริวารที่ดีเห็นไหมครับพระคุณเจ้าโดยพระครูประวัติประหลัดธรรมวงศานุวัตรก็มารับทอดพระไตรทั้งหมดสิบสำรับนะครับทอดพระไตรทอดผ้าบังสุกุลเป็นพระไตรชุดใหญ่เลยเพื่อเป็นการสร้างมหาบุญมหากุศลให้วิญญาณเด็กเหล่านั้นนะครับมีการถวายพระไตรหลังจากที่พระคุณเจ้าได้เทศเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับพระคุณเจ้าก็รับพระไตรก็พิจารณาผ้าหลังจากทอดผ้าบังสุกุลเสร็จนะครับพระสงฆ์ก็จะมีก็มีการถวายสังฆทานสังฆทานนี้ก็จะเป็นของทุกอย่างที่เด็กใช้ได้เครื่องผ้าเสื้อผ้าเด็กอ่อนเครื่องใช้เด็กอ่อนลูกฟุตบอลขนมนมเนยต่างๆซึ่งพระคุณเจ้าส่วนหนึ่งก็จะเอาไปมอบให้กับทางสถานเด็กกำพร้านะครับวัดไม่ได้รวยจากการนี้นะมอบให้เด็กกำพร้านะครับ ส่วนหนึ่งพ่อแม่ก็จะเขียนแผ่นทองอธิษฐานเอาไว้เพราะวัดจะมีพิธีหล่อพระทุกปีแล้วหลังจากนั้นพระก็จะให้พร ผมก็เป็นประธานจัดงานก็กรวดน้ำอุทิศบุญให้วิญญาณเด็กที่ถึงที่เกิดไปเกิดเสีย พร้อมกับการเผากระดาษดวงวิญญาณก็จะสถิตอยู่ที่โลงก็เผาพร้อมกันเพราะฉะนั้น หลังจากที่ได้กรวดน้ำอุทิศบุญอุทิศกุศลเราก็จะมีกันจริงแล้วจะมีพิธีกล่าวขอขมานกรรมโดยผมนำขอขมานกรรมโดยองค์รวมทุกท่านที่อยู่ทั่วราชจักรเชิญวิญญาณเด็กที่จะถึงที่เกิดมาสถิตผมถือ ตะเกียงนำทางเป็นไฟบุญนำโลงศพที่มีกระดาษเขียนขอขมานกรรมที่ไม่มีร่างของใคร เวียนรอบเมรุเผาศพสามรอบนะครับก่อนตั้งบนจิตตาทานนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ย ท่านทั้งหลายก็ไปร่วมพิธีแต่ละปีเนี่ยคนไปร่วมกันตั้งแต่ไปเขียนคำอธิษฐานขอขมานกรรมอุทิศบุญเนี่ยเป็นแต่ละปีเนี่ยเยอะแยะครับเป็นเป็นหลายหมื่นคนบางทีบางปีเป็นแสนคนแต่คนไปร่วมงานเนี่ยประมาณสัก ห้าพัน คนบางปีเป็นหมื่นคนครับนะครับพระครูประหลัดวัดแคก็นำผมถือเทียนนำพระนำนะครับเห็นไหมครับมีเสื้อผ้าเด็กห้อยอยู่ที่โลงโลงนั้นหนักเป็นเหมือนร้อยกิโลหนักมากนะครับเห็นไหมในโลงไม่มีศพเลยมีแต่กระดาษมีแต่ดอกไม้จันทน์ที่เราลงไปเพราะฉะนั้นเนี่ยจังหวัดสุพรรณบุรีก็จัดงาน เพราะฉะนั้นใครทั้งหลายที่รู้สึกว่าอาจจะมีกรรมนี้ติดตัวตั้งแต่ชาติที่แล้วหรือชาตินี้ก็ตามทีก็ไปร่วมเขียนจะไปวันไหนก็ได้ทางวัดเขาตั้งลงไว้ทุกวันแล้ววันที่เก้าวันที่สิบปีนี้ก็จะมีสวดพิธรรมวันที่สิบเอ็ดก็จะมีพิธีเผาอย่างนี้นะผมก็เป็นประธานจุดไฟนะครับ ส่งวิญญาณเด็กเชื่อไหมครับว่ามีหลายคนมองไปที่โลงศพนั้นเหมือนมีวิญญาณมีรอยอะไรลอยนะครับอัศจรรย์ครับรูปภาพที่ถ่ายมีดวงไฟดวงอะไรนะครับแล้ว เดี๋ยวเราก็จะเอาขี้เถ้ามาแปรธาตุแล้วก็ลอยอังคารนะครับคือลอยกระดาษนั้นคำอธิษฐานนั้นปรากฏว่าตอนที่แบกลงนะครับจริงๆเหมือนมีคนหรือมีวิญญาณเด็กหรือหนักอึ้งเลยนะครับโอ้โหน่ากลัวฮะ ในปีหลังๆเรามาตั้งโลงศพท่ามกลางลานวัดเลยครับแล้วจุดเผาโลงโอ้โหทุกคนเศร้าใจนะครับนะครับเห็นไหมครับนั่นคำขอขมานกรรมทั้งหลายนะครับให้ไปเกิดเสียเถิดอย่าได้ถือเวรถือกรรมพุทธองค์ได้ตรัสว่าเวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวรเจ้าจงไปเกิดเสียเถิดอนาคตในภายภาคหน้ามีบุญวาสนาจงมาเกิดเป็นลูกเป็นลูกหญิงลูกชายลูกหญิงของพ่อของแม่ใหม่นะลูกนะไปเกิดเสียเถิดทุกคนก็ได้ทำอย่างนี้เพราะนั้นปีนี้ผมก็ขอเรียนเชิญว่าให้ท่านทั้งหลายได้มีโอกาสที่จะไปร่วมพิธีนี้แต่ก่อนจะถึงพิธีนี้ จะมีบุญใหญ่ที่ทำให้วิญญาณเด็กทั้งหลายที่เด็กวิญญาณเด็กส่วนใหญ่ที่ยังได้ไม่ได้ไปเกิดก็ยังสิงสถิตอยู่ที่รูปเคารพคือกุมารทองคำองค์ใหญ่ที่วัดแคอยากให้ท่านไปเขียนแผ่นทองอธิษฐานทำบุญหนึ่งร้อยบาทไปบริจาคลูกฟุตบอลไปบริจาคเครื่องของเครื่องเล่นของเด็กให้ที่พระคุณเจ้าที่วัดแคในวันที่ยี่สิบเก้าพฤษภาคมนี้ซึ่งหลังวันวิสาขบูชาหนึ่งวันและไปร่วมเขียนแผ่นทองอธิษฐาน เป็นแผ่นทองแดงอธิษฐานตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ยี่สิบเก้าเพื่อเอาแผ่นทองแดงนี้นะครับลงสู่เบ้าหลอมหลอมเป็นน้ำทองและหล่อเป็นองค์พระ บุญใหญ่จะได้สำเร็จแก่ดวงวิญญาณของเด็กที่ถูกทำแท้งทั้งหลายเขาจะได้มีกำลังบุญคุ้มครองรักษาไม่เป็นอสุรกายไม่เป็นวิญญาณชั่วร้ายแล้วถ้าเกิดเขายังไม่ถึงที่เกิดเขาก็จะสิงสถิตอยู่ที่วัดแค่นั้นแหละเราก็ไปทำบุญให้เขาตามวาระวันสำคัญทางศาสนาวันพระหรือไปตักบาตรทำบุญทั้งปีเขาก็ได้รับบุญทั้งปีคนมากราบมาไหว้มาอุทิศบุญให้เขาเขาก็ได้บุญแต่พอถึงปีหนึ่งในวันที่เผาเขาก็จะถึงที่เกิดเขาก็จะไปเกิดเลยจากการได้เผาโดยเตโชธาตุคือธาตุไฟดังนั้นเห็นไหมครับให้เขียนแผ่นทองเขียนคำว่ากายกรรมสามวจีกรรมสี่มโนกรรมสามที่เคยล่วงเกินต่อลูกหญิงลูกชายในอดีตชาติและปัจจุบันอโหสิกรรมให้พ่อและแม่ด้วยหรือข้าพเจ้าหรือท่านไม่เคยทำอย่างนี้ก็ข้าพเจ้าขออุทิศบุญนี้ โดยการสร้างพระนี้ถวายแด่ดวงวิญญาณของเด็กทั้งหลายที่เคยถูกทำแท้งทั่วราชอาณาจักรตลอดตั้งแต่อดีตเป็นร้อยปีพันปีจนถึงปัจจุบัน จงได้รับแรงบุญนี้ของข้าพเจ้าขอให้เป็นบุญที่ข้าพเจ้ามีบริวารที่ดีไปเขียนเลยใครที่อยากมีลูกก็ไปทำอย่างนี้นะครับไปเขียนคำอธิษฐานอย่างนี้ให้แก่วิญญาณเด็กวิญญาณเด็กที่มีบุญจงมาเกิดเป็นลูกข้าพเจ้าท่านอาจจะได้ลูกมาเกิดเป็นเด็กที่ดีเพราะนั้นเนี่ยก็ขอให้ให้โอกาสนี้แก่ตัวเองและแก่เด็กทั้งหลายที่ได้สูญเสียชีวิตในวัยที่ไม่สมควรจะเป็นตัวคุณเองทำหรือไม่ได้ทำก็ไปทำได้เป็นบุญกุศลที่ยิ่งใหญ่ดีเสียยิ่งกว่าทำบุญให้แก่ผู้ที่รู้เป้าหมายเพราะเด็กเหล่านี้ไม่รู้เลยว่าใครจะไปทำบุญให้เขาได้เพราะเขาสิ้นไปแล้วแต่วิญญาณเขายังไม่สิ้นเขามีมีตัวมีตนดังนั้นก็ขอเรียนเชิญนะครับ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า นี้ไปเขียนแผ่นทองและยี่สิบเก้าไปร่วมงานพิธีใหญ่คือหล่อพระมหาเศรษฐีนวโกฏเห็นไหมครับเป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่ส่วนหนึ่งก็จะมีแผ่นทองของคุณที่ไปเขียน ขอขมานากรรมและอุทิศบุญให้วิญญาณเด็กนั่นแหละ เขาจะได้เป็นบุญใหญ่ไปเกิดในสวรรค์ชั้นฟ้าและพระองค์นี้ก็จะศักดิ์สิทธิ์ด้วยแรงของเทวดาที่ไปเกิดนั่นแหละเพราะฉะนั้นไปร่วมกันเขียนแผ่นทองเพื่อหล่อเป็นพระมหาเศรษฐีนวโกฏองค์ใหญ่ที่เราได้เห็นนั่นแหละแต่องค์นี้จะเททองหล่อที่วัดแคโดยมีสมเด็จพระมหารัตมังคลาจารย์เททองหล่อนะครับขอเรียนเชิญสร้างบุญใหญ่ในครั้งนี้โดยพร้อมเพรียงกันจะได้เป็นเปลี่ยนแปลงชะตาชีวิตของคุณและสร้างบุญให้วิญญาณของเด็กทั่วราชอาณาจักรที่ถูกทำแท้งจะเป็นบุญประวัติศาสตร์แก่ตัวคุณที่จะทำให้มีความสุขความเจริญตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปครับ